สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ เอเซนต์น้ำยาปรับผ้านุ่ม Power of Love ส่งความหอมจากทุกสัมผัสแก่คนที่คุณรัก
เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไทย เราจูงฝูงควายขึ้นบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นคำเดินงาย เราขี่หลังควายร้องส่ง ชาวชิงทั้งกลองของวงจะเทงถึงบงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ จะยกพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนไล่ควาย แปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำคอน ควรจำยั้งใจไว้ก่อนโชมแม่บังอ่อน สิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
ครับอาจารย์ครับ จุดนี้ครับเราจะได้เห็นอะไรบ้างครับสำหรับจุดนี้เขาเรียกว่าจุด
ครับ การใช้ประโยชน์จาก ผักตบชวา
อืมครับผม
ผักตบชวาเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยเราก็พูดว่าสวะ
อืมครับ
คำว่าสวะก็ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่มันไร้ค่าจริงๆ สิ่งที่มันไม่ได้ประโยชน์จริงๆ
อืม
แล้วก็ผักตบชวาก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ ผู้ร้าย
เป็นวัชพืช
อะไรก็โทษหมดอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ย
อืม ครับ
ผักตบชวาไปกั้นทางผ่านของน้ำทำให้โอ้มันมันเกิดน้ำท่วมก็กลายเป็นผู้ร้ายในหนึ่งตัว เราเอาเอาผักตบชวาเนี่ย มาช่วยมันย่อยระดับหนึ่งก่อนได้ไหม
มาทำ อืม
โดยผ่านกระบวนการโดยผ่านกระบวนการ
เข้าเครื่อง
ปั่นเข้าเครื่องปั่นธรรมดาเนี่ย
อ่ะ
แล้วก็เข้าสู่ขบวนการขบวนการอยู่ในระบบปิด มีถังปิดโดยเทคโนโลยีที่เราเราช่วยกันผลิตขึ้นมาเนี่ยนะกับบริษัทเอกชน
ครับ
ที่เขามีความรู้ความชำนาญนะครับ ก็มาช่วยกัน ดีไซน์ออกแบบ เป็นแบบปิดแบบปิดคือมันย่อยสลายปกติมันย่อยสลายธรรมชาติแต่เราไปย่อยสลายในระบบปิดมันเร็วขึ้น และที่สำคัญเราเก็บก๊าซ
เก็บก๊าซได้
เก็บก๊าซได้เอาไปใช้หุงต้มในครัวเรือน
ฮะ
เอาไปใส่เครื่องยนต์สูบน้ำเอาไปใส่เครื่องเอ่อผลิตกระแสไฟฟ้าในระดับชุมชน
คือแค่แค่แค่ใส่ไอ้พวกนี้ลงไปเลยไม่ต้องใส่จุลไอสารจุลินทรีย์เพิ่มอะไร
ตรงนี้ แค่นั้นเอง ก็อาจจะมีอาจจะเสริมจุลินทรีย์ถ้าเราเห็นมีจุลินทรีย์ที่คิดว่ามันย่อยสลายตัวนี้ได้ดีก็ใส่เข้าไปได้ครั้งเดียวเลย
ฮะ อืม ครั้งเดียวจบ
จุดติดแล้วก็เหมือนเติมอาหารเข้าไปได้ทุกวันเมื่อเกิดย่อยสลายมันก็ยังมีกากของมันอยู่
ฮะ
กากที่เป็นของแข็งกับของเหลว
อืม
กากของแข็ง ก็ไปพัฒนาเป็นปุ๋ยเม็ดต่อของเหลวเราก็ไม่ทิ้งฮะ ก็เป็นหัวเชื้อในการไปทำน้ำหมักชีวภาพ
น้ำ อืมแก้น้ำเสียได้อีก
นะครับหรือที่เรียกว่าอี เอ็ม อะไรทั่วๆไปก็เป็นเป็นตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวหนึ่งที่จะเอาไปใช้เป็นปุ๋ยน้ำ
อืมปุ๋ยน้ำก็ได้
เป็นปุ๋ยน้ำแต่ของแข็งเราก็ผลิตเป็นปุ๋ยเม็ด
ฮะ
คือของแข็งพอไปตากแห้งมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่น่าใช้
อืม
และที่สองก็คือคุณค่าทางอาหารมันอาจจะยังต่ำอยู่
ครับ
มีแต่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไม่มี
ฮะ
เอาละทำไงเราถึงสร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้ก็มาพัฒนาให้มันเป็น เม็ด
เม็ด
เม็ดก็คือ
อันนี้คือบดให้มันละเอียดก่อน
บดหาบดบดให้มันละเอียด
ครับ
บดมันละเอียดเสร็จแล้วก็ในกระบวนการบดละเอียดก่อนที่จะขึ้นเม็ดแล้วก็ผสม
อืม
น้ำหมักชีวภาพก็เพิ่ม ปริมาตรของ
ของคุณค่าของอืม
จุลินทรีย์เข้าไปนะทำให้มันมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้นและในกระบวนการทำเป็นเม็ดเราก็สามารถจะใส่ธาตุอาหารอื่นที่พืชต้องการอย่างเช่นฟอสฟอรัสไหม
อืม ครับ
โพแทสเซียมไหมใส่เข้าไปตามที่เราต้องการ
ฮะ
พอเราไปวิเคราะห์เราก็จะได้
ได้ถุงปุ๋ยเป็นเม็ดมา
ปุ๋ยออกมา เราเราก็จะบอกว่าในนี้นะมีไนโตรเจนกี่เปอร์เซ็นต์ฟอสฟอรัสกี่เปอร์เซ็นต์โพแทสเซียมกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อื่นๆกี่เปอร์เซ็นต์
เราสามารถ create สูตรได้เลย
บอกได้เลยเราสามารถจะผลิตขึ้นมาแล้วก็
ฮะ
ผักต้องการผักกินใบไนโตรเจนสูงหน่อย
อืม
นะฮะเอาดอกฟอสฟอรัสสูงหน่อยเอาผลโพแทสเซียมสูงหน่อย
ครับ ครับผม
ได้เลย
อืม
เราสามารถจะเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มยกตัวอย่างจากเริ่มต้น
ครับ อืม
จากผักตบชวาเอาละมีค่าแรงค่าอะไรไป ขนมาหน่อยเนี่ย
ครับ
ตันละร้อยบาท ผ่านขบวนการสักห้าหกสิบวัน
เสร็จมาเป็นอันนี้
ตันละ ห้าพันบาท
ห้าพัน อืม
เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ห้าสิบเท่าตัว
ครับผม
และสิ่งที่สำคัญโอ้โหสิ่งแวดล้อม
อืม
มลภาวะ
ช่วยทั้งขจัด
ขจัดวัชพืช
วัชพืช แถมผลไอกากต่างๆก็ได้ประโยชน์อีก
ไม่ต้องซื้อหาที่ไหน
ใช่ฮะ
ลดการนำเข้าปุ๋ยเคมี
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ปลอดจาก สารเคมีทั้งหลาย
ครับ
ก็กลายเป็นผักผักที่ปลอดสารพิษได้เลย
อืมฉะนั้นที่นี้เครื่องที่เนี่ยครับมีทุกอย่างพร้อม
พร้อมและเป็นเป็นเครื่องที่ที่
อย่าง
ผลิตขึ้นโดยภูมิปัญญาไทยล้วนๆเลย
อืม คนไทยทำด้วย
คนไทยทำด้วยเครื่องนี้สามารถนอกจากมีบางอันนี้ต้องยอมรับว่านำเข้ามาอย่างเครื่องยนต์เราไม่สามารถผลิตได้
ครับผม อืม ใช่ครับแต่ว่าโครงสร้างต่างๆวิธีดีวิการดีไซน์
ก็นำชุดนี้ขึ้นมา แต่ดีไซน์ต่างๆหาดีไซน์ต่างๆเราก็เกิดไอเดียว่าวิธีการดีไซน์คือหนึ่ง ย่อยสับผักตบชวา
อืม
ซึ่งเรายอมรับว่ามันเหนียวเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะนั้นไอไออุปกรณ์ที่มาใช้ก็ต้อง
ใช้
พิเศษนิดนึง
ครับผม
อันที่สองในขณะที่เอาเข้าไปมันต้องรีดน้ำด้วย
อืม
เพราะผักตบชวา เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีน้ำอยู่เป็นชื้นมันหนักด้วยน้ำเพราะนั้นรีดน้ำออก
มันมีน้ำอยู่ อืม ครับผม อืม
มันก็จะทำให้
ก็จะเป็นเศษเศษเศษออกมาเป็นข้างหลังนั้น
การขนส่ง เป็นแบบนั้นนะครับ
เสร็จปุ๊บจากไอ้เศษเศษนี้ปุ๊บไปที่อาจารย์บอกว่าไปหมัก
ไปที่ ไปหมัก
เครื่องหมักข้างหลัง
ครับไบโอแก๊สอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ่อผลิต ปุ๋ย
ปุ๋ย
อัดเม็ด ทำแบบง่ายๆ
อืม ครับ
นะมี สามสี่ ขั้นตอนง่ายๆ
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งอย่างตรงเนี้ย เอาใส่เครื่องตรงนี้เข้าไปใส่บด
อืม
เครื่องมันก็จะบดนะใช้ระบบไฟฟ้าง่ายๆบด
ครับ
ปื๊ดก็จะเป็นผงออกมานะครับก็เป็นผงเป็นผง
ครับ
นะครับพอเป็นผงออกมาละเอียดแล้วก็เอาผงเนี้ย
ฮะ
มาผสมเพื่อจะปรับความชื้นนิดนึง
อืม
นะครับผสมปรับความชื้นนี่ครับเป็นถัง ก็ง่ายๆถัง หมุนเหมือนไอเหมือนกับผสมปูนผสมอันนั้นก็ผสมหมุนแล้วก็ที่สำคัญ
อ๋อ
ใส่จุลินทรีย์เข้าไปด้วย
ใส่นะ อ๋อใส่สารอาหารต่างๆอืม
แทนที่จะใส่น้ำเปล่าๆ เพิ่มจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้ได้ไหม
เพิ่มประโยชน์ให้มันอีก
เพิ่มประโยชน์ไนโตรเจนก็จะสูงขึ้น
อืมครับผม
นะเพิ่มเข้าไปพอเราเราปรับความชื้นพอเหมาะ อันนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญเหมือนกันนะ
ครับ
อ่าจะบีบจะนวดยังไงเข้าให้มีความชำนาญต้องศึกษานิดนึงเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นขึ้นแปรรูปด้วยด้วยจานเหวี่ยงแบบนี้
ครับผม ก็จะกลายเป็นเม็ด
จานเหวี่ยงออกมาจากจากจากผงนะก็กลายเป็นเม็ดออกมา
อ๋อครับ
พอเป็นเม็ดเอามาเข้าเครื่องแยกขนาด
อ๋อมีคัดแยกขนาดด้วย
อ่าเพื่อเพื่อคุณภาพที่สม่ำเสมอน่าซื้อคุณภาพสูงไม่ใช่ปนเล็กมั่งใหญ่มั่งเอ้ยนี่ขนาดดี
เออ ครับผม
ขนาดดีก็ไปบรรจุถุง
ครับ
ขนาดที่ไม่ได้ประโยชน์ก็กลับไปเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ไม่เสียของ
ก็สู่ขบวนไม่เสียของไม่มีอะไรทิ้งเลย
อืม ครับผม
หรือขบวนการที่อันนี้ พูดว่าเป็นขบวนการจัดการผักตบชวาแบบไร้ของเสียก็ไม่ผิด
เออครับ
หรือการจัดการสิ่งแวดล้อมแบบไร้ของเสียก็ไม่ผิด
ครับ
จะเห็นว่าเข้ามาไม่มีอะไรทิ้งเลย
อืม
ทุกอย่างอยู่ในตรงนี้หมดเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมด
ครับผม
นะครับเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มอันหนึ่งนะครับที่น่าที่จะไปทำแล้วก็ทำได้ง่ายๆระดับชุมชน
ฮะแล้ว
ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรสูงมากเลย
อย่างผักตบนี้เราเอามาจากไหนครับไปขนไปรับซื้อมาทั่วประเทศ
โอ้โหเยอะแยะเลย ของผมเนี่ยนะ
ครับ
รถที่ผมใช้ไอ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 ้ย่อยสลายเนี่ยสามารถจะลากไป
อืม
ลากไปเลยลากไปอยู่ริมคลองเลย
เจอที่ไหนก็เก็บ
เก็บขึ้นมาแล้วก็บดสับใส่รถอีแตน
ครับ อืมครบวงจรสับเรียบร้อยเลยด้วย
ได้เลย สับปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องเอามาแบบนี้ไม่ต้องเอามาแบบที่เป็นเป็นต้นเอาแบบย่อยสลายเลย
ครับ อืม ครับผม
สบายมากเลยก็เต็มรถก็ขนมาแล้วก็มาใส่ตรงนั้นไว้
อืม ครับผม
เพราะนั้นขนาดของไบโอแก๊สเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูไอ้เครื่องทำไบโอแก๊ส
อืม ไม่อ่าครับผม
กันแบบปิดกันนิดนึง
ครับ
ว่ามันมีมันมี
เราชาวนาอยู่กับควาย
กระบวนการง่ายๆอย่างไรบ้าง
ครับผม
พอหมดการไถเราจูงฝูงควายขึ้นบ้าน
นะครับ
พออาบน้ำควายสำราญและเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นคำเดือนงาย เราขี่หลังควายร้องส่ง ชาวชิงทั้งกลองของวงจะเทงถึงบงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะ จะยกพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนไล่ควาย แปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำคอน ควรช่างยั้งใจไว้ก่อนชมแม่บังอ่อน สิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นอีกโรงเรือนหนึ่งที่ที่เราก็เอาไว้เป็นสาธิตเอาไว้เป็นแปลงสอนแล้วก็
อีกโรงเรือนหนึ่ง ฮะ ครับ
แล้วก็มีรายได้ด้วยนะ
แอบเห็นพี่เขามาอยู่ข้างๆพี่ครับเชิญเลยครับ
ก็ทุกวัน ทุกวันทุกวันนี่ก็นะเก็บประมาณเท่าไหร่นะวันละวันละครั้ง
ประมาณห้าหกโล ถ้าอย่างน้อยถ้ามากก็ประมาณ
อ่า
อืม
สิบห้าโลค่ะ
ครับผม
สิบห้าโลนะครับก็สิบห้าโลต่อวัน
อืม
ค่ะ
นะกิโลกิโลอ่า
มาเรียนรู้ทั้งที มาเรียนรู้ทั้งทีผมอยากลองครับพี่ทำไงครับสอนผมหน่อยครับ
อ่าช่วยช่วยเก็บสอนสอนเก็บหน่อยที่ทำไง
ถ้า
อ่าวิธีการ
ฮะ
จับ
โยก
จับหัก
อธิบายได้ครับผมต้องดึง
อ่าดึงออกมาเลย
ดึงออกเลย
อ่ะลอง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 ดึงอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้อันนี้สวยดีไม่ไม่ให้ทาง
ให้ผมลองเดี๋ยวผมลอง
ให้ให้ทาง
จะ จับ
อ่าท่านพิธีกรอ่ะลองจับดิจับจับขั้ว
จับที่ ก็โยกไปโยกออก
จับขั้วแล้วโยกโยกหน่อย
หมายถึงจับ
จับดันเข้าไป
ดัน
อ๋อจับดันเข้าไป
นะคะ แล้วก็ใช้มือใช้ใช้วิธีจับนี้ค่ะ
เข้าไป
สองมือ
ค่ะ แล้วก็โยกโยกแล้วก็ดึงลง
โยกโยกแล้วก็ดึงออกมา อ่า
เออ
และสมมติว่าเราเอาออกไปแล้วเนี่ยอีกกี่วันมันจะโผล่มาใหม่
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ
ก็จะได้เก็บทุกวันนะคะ
เก็บทุกวันมาเรื่อยๆเลยถ้ามันโตพอแล้วก็ทยอยออกมาเรื่อยๆ
อืม อันนี้เก็บได้ยังครับ
ได้ค่ะอย่างอย่างนี้เก็บได้เลย
อันนี้ก็ได้ อันนี้เก็บได้แล้วกำลังสวยเลยเจ็ดวันใช่ไหมหลังจากตรงนี้แล้ว
ถ้าผมทำพังทำไงเนี่ย
นี่หลังจากที่เราเราดึงออกไปแล้วนะอีกเจ็ดวันมาเก็บได้อีกละ
โอ้โหความสามารถ
ห้าเดือนใช่ไหม อ่าแล้วเก็บไปเรื่อยๆห้าเดือนก็ก็เฉลี่ยแล้วก็เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบครั้ง ต่อช้อนนี่ได้อันนี้ได้แล้วฮะจับ
อย่างนี้ครับ
นะฮะ
แล้วก็ล็อกแล้วก็
จับแล้วล็อก
ล็อกแล้วก็ดึงครับ โยกหน่อยครับ
โยกโยก
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวต้องมาทำแบบอะไรนะยายฉิมเก็บเห็ด
เออ
อ่า สวยงาม
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ดีดีมาก
เออ นะครับ
เห็นไหมครับ อันนี้ก็แค่นี้พื้นที่พื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลเลย
อืม ฮะ
เล็กๆนะฮะสี่คูณห้าเมตรก็ได้
ฮะ
สามพัน ก้อน
ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทานเพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเรียมเอ้ยข้าคงตายแน่จะไถไปอีกก็กลัวแท้ เพราะรอยมันแปรเสียแล้วเรียมเอ้ย ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทานเพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเรียมเอ้ยข้าคงตายแน่จะไถไปอีก